หลายๆคนอาจจะคิดว่าเกรซสูงมากใช่ไหมแต่จริงๆแล้วคือเกรซอะสูงแค่ร้อยห้าสิบห้าเองค่ะทุกคนทำบล็อกเกอร์มาก่อนตั้งแต่แบบยุคพันทิปนะคะ หลายคนอาจจะไม่รู้จักแต่ว่าตั้งแต่เก่าสุดเลยอะเป็นบล็อกเกอร์เกรซมีแฟนแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเกรซก็จะมาตอบคำถาม Q&A กันค่ะ ก็จะเป็นการอัปเดตใหม่นะคะ เป็น Q&A เวอร์ล่าสุดเลยค่ะคำถามแรก
อายุเท่าไหร่
ก็เกรซนะคะ ตอนนี้อายุประมาณ สิบห้า แล้วก็คือกำลังจะประมาณ สิบห้ากำลังจะ สิบหก นะคะ ตอนนี้
อยู่มอะไรเอ่ย
อยู่ม ห้า ค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงเกรซแบบว่าอยู่ม ห้า ใช่ไหม แต่ว่าจริงๆเกรซอยู่ม สี่ นะคะ แต่ว่าเกรซอะสอบเทียบของโรงเรียนก็เลยพาขึ้นมาเรียนกับพี่ๆ แล้วก็อยู่ม ห้า นะคะ
เรียนที่ไหนครับตอนนี้
ตอนนี้เรียนอยู่ Open School ค่ะ เป็นโรงเรียนการแสดงแล้วก็เป็นโรงเรียน art ด้วย ก็จะมีเอก Art and Design มี Creative Media แล้วก็มีเป็น Performing Art ที่เกรซเรียนอยู่ก็จะเป็นการแสดงนั่นเองค่ะ
ส่วนสูงเท่าไหร่และสัดส่วนเท่าไหร่ครับ
ส่วนสูงเกรซคือหลายๆคนอาจจะคิดว่าเกรซสูงมากใช่ไหมแต่จริงๆแล้วคือเกรซอะสูงแค่ร้อยห้าสิบห้าเองค่ะทุกคน เกรซอะเป็นสาวตัวเล็กนะคะ ส่วนสัดส่วนเกรซก็คืออก สามสิบเอ็ด เอว ยี่สิบสี่ สะโพก สามสิบสี่ นะคะ
อยากเข้ามหาลัยไหนและอยากทำอาชีพอะไรครับ
มหาลัยอันดับแรกที่แบบว่าอยากจะเข้าจริงๆอ่ะก็คือนิเทศจุฬานะคะ สาขาสื่อสารการแสดง ก็คืออยากเข้าที่นี่ที่สุด แล้วก็จะตั้งใจยื่น port เข้ารอบนี้นะคะ ส่วนรองมาก็จะเป็นโฟฟ่ามสว ก็คือมัน feel แบบนิเทศอะไรอย่างงี้ด้วย ก็จะเป็นของมสวนั่นเองค่ะ ส่วนรองมาก็จะเป็นมกรุงเทพนะคะ ข้อเสียคือมันไกลบ้านแต่จริงๆอ่ะก็คือแบบจริง ๆ ก็รู้สึกว่าโอเคกับมกรุงเทพนะแต่ว่าคือมันไกลบ้านมากก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันน่าจะยุ่งยากลำบากกว่า อยากทำอาชีพอยากเป็นนักแสดงนะคะ เพราะว่าเกรซรู้สึกว่าแบบการได้เป็นตัวละครแต่ละตัวคือมันแบบมันว้าว Amazing มากกับการที่แบบได้ไปลองประสบการณ์แบบนู้นแบบนี้มา หรือว่าการฝึกการจินตนาการอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่สนุกแล้วก็แบบน่าสนใจมากๆ
เริ่มเป็นอินฟลูได้ไง และมีแรงบันดาลใจอะไรไหม
ต้องบอกก่อนนะคะว่าเกรซอะตอนแรกไม่ได้อยากเป็นเอง แต่ว่าป๊าป๊ามาม่าเป็นคนที่แบบว่าเหมือนทำบล็อกเกอร์มาก่อนตั้งแต่แบบยุคพันทิปนะคะ หลายคนอาจจะไม่รู้จักแต่ว่าตั้งแต่เก่าสุดเลยอะเป็นบล็อกเกอร์ แล้วทีนี้ก็เริ่มแบบทำ Facebook แล้วก็ทำภาพนิ่งนี่นะคะ จนแบบพัฒนามาเป็น YouTube แล้วก็เหมือนทำมาเรื่อยๆตั้งแต่เด็กก็เลยแบบรู้สึกคุ้นชินกับกล้อง แล้วก็รู้สึกว่ากล้องอ่ะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตไปแล้วนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบชอบแล้วก็ชอบพูดด้วยอะไรอย่างนี้ ก็เลยกลายเป็นว่ามันทำให้ชอบจนมาถึงทุกวันนี้ แล้วก็ต่อยอดกลายเป็นว่าอยากไปลองทำงานแสดงบ้างนอกจากการเป็นอินฟลูค่ะ
ได้ออกกำลังกายไหมคะ มีวิธีออกกำลังกายแบบไหน หรือว่าได้กินอะไรไหมในการดูแลร่างกายหรือหุ่นให้ดีมันดีมากขนาดนี้ค่ะ
คือเรื่องนี้ก็มีคนถามเกรซเยอะมากๆเหมือนกัน เกรซจะบอกเลยว่าเกรซเป็นคนที่อ้วนง่าย คือถ้าสมมติว่ากินนิดนึงอะพุงก็จะเริ่มป่องแหละ แต่ว่าคือถ้าพอไม่กินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็จะยังแบบแบนแฟบอยู่อะไรเงี้ย ซึ่งถามว่ากินแล้วเกรซแบบคุมอาหารขนาดนั้นไหม ก็จะบอกตรงๆว่าไม่ได้แบบไม่ได้คุมอาหารเลย ก็คือกินแบบตามใจปาก แต่ว่าก็ไม่ได้กินแบบในปริมาณที่เยอะมากขนาดนั้น แล้วก็ส่วนหนึ่งพอแบบเป็นคนตัวเล็กใช่ไหมคะ ก็เลยรู้สึกเหมือนว่าแบบการกินข้าวอ่ะ ถ้าเพื่อนกินกันเยอะมากๆอย่างเงี้ย เกดก็จะกินได้แค่แบบประมาณจานนึง หรือบางทีก็กินไม่หมดก็อิ่มแล้วอะไรอย่างงี้ แต่ว่าเป็นคนที่ติดขนม วิธีลดน้ำหนักของเกดนะก็คืองดขนม แต่ช่วงนี้ก็คือกินแบบสะบัดมากค่ะ ส่วนเรื่องออกกำลังกายเหรอ ก็คือ ช่วงไหนมีไฟก็คือจะออก แล้วพอออกมันก็แบบเห็นผล คือพอเกรซเป็นคนที่แบบอ้วนง่ายแต่ว่าก็ลดง่าย get ไหมช่วงไหนที่ต้องใช้หุ่นจริงๆ ก็จะออกกำลังกายค่ะ ก็จะแบบว่าเปิดคลิปใน YouTube ออกตามอย่างนี้ทั้ง cardio บ้างหรือว่าแบบการ bodyweight ตัวเองอะไรอย่างนี้ค่ะ feel feel นั้นแต่ว่าไม่ได้ออกหนักมาก ใช่
ในอนาคตน้องเกรซมีแผนจะไปเรียนต่างประเทศไหมคะ ถ้าไปแล้วน้องเกรซอยากเรียนประเทศไหนเพราะอะไรฮะ
จะบอกตรงๆว่าเกรซไม่มีแผนอยากจะไปเรียนต่างประเทศเลยตั้งแต่เด็ก ส่วนหนึ่งอะงานเกรซอะมันอยู่ที่ไทยด้วยแบบสปอนเซอร์นู่นหรือว่างานนู้นงานนี้นะคะแล้วเกรซก็เลยรู้สึกว่าแบบตัวเกรซเองอะไม่ได้อยากไปเรียนต่างประเทศ คือเกรซอะเป็นคนที่ชอบเที่ยวแล้วใช้เวลาทั้งชีวิตเนี่ยอยู่ต่างประเทศเยอะมาก เวลาปิดเทอมอะไรเงี้ยไปละคือเกรซบินบ่อยมากแล้วก็ไปต่างประเทศบ่อยมากนะคะ แต่ว่าก็ค้นพบว่าแบบเออเกรซแค่ชอบไปเที่ยวชอบอยู่แค่ชั่วคราว แต่ว่าไม่ได้ชอบอยู่ต่างประเทศนาน เพราะว่าอะไรมันก็ไม่สะดวกเนาะเราก็แบบรู้สึกว่าไม่อยากห่างบ้านค่ะ ใช่
มีแฟนหรือยัง
จะบอกว่าคลิปนี้แทบจะแบบเป็นแบบคลิป official จริงๆ ที่แบบเกรซจะมาพูดนะคะ ก็คือมีแฟนแล้ว หลายๆ คนอาจจะรู้ผ่านแบบไลฟ์ TikTok อะไรอย่างงี้มา แต่ว่าแบบไม่เคยลงมาแล้วก็ไม่ได้พูดถึงมากๆขนาดนั้น ก็คือเกรซมีแฟนแล้วนะคะทุกคน เขินอะแต่ว่ายังไม่ได้เปิดตัวนะไม่ได้แบบเก็บไว้เป็นความลับนะ ก็คือใครที่แบบเดินสวนเกรซอะไรเงี้ยแล้วอยู่ด้วยกันก็ก็เห็นก็รู้บ้างอะไรเงี้ยหรือแบบ story บางทีก็แบบลงแต่ว่าแบบไม่ได้ติดหน้าหรืออะไรอย่างงี้ใช่ก็ไม่รู้คำตอบก็คือไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะเปิดตัวตอนไหนแต่ว่าคนถามแบบเยอะมากมากเลยคำถามนี้
พี่เกรซเวลาพี่ไปโรงเรียนส่วนมากไปทานข้าวตรงไหนคะ
Open School ที่เกรซเรียนอยู่เนี่ยแต่ก่อนอยู่สเคปนะคะ ก็คือเป็นเครือของนิวตันซึ่งเรียนอยู่ตรงสยามเลย แล้วทุกวันนี้เกรซก็ย้ายมาอยู่ที่ซอยหกนะคะ ก็อยู่ตรงข้ามพารากอนเลย ทีเนี้ยแหล่งกินเกรซอะมันก็จะเปลี่ยนไปตามที่อยู่ถูกไหม ก็คือตรงแถวแถวซอยหกอะมันก็จะมีแบบซอยเล็กๆที่มันจะเป็นตอกแบบ มันก็จะมีของถูกๆอะไรอย่างงี้ ซึ่งตรงนั้นอะก็กินมันมีร้านอร่อยอยู่บ้างนะ แล้วก็บางวันก็ไปกินตรงนั้น แล้วก็แบบสลับไปกินที่พารากอนอะไรเงี้ย ซึ่งชั้นล่างอาจจะบอกว่า food court ข้างล่างคืออร่อยมาก แบบมันจะมีแบบบะหมี่ปงบะหมี่เป็ดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็แบบร้านดังๆมาเปิดเพียบเลยก็ชอบไปพารากอนนะคะ อาจจะมีไปสยามวันบ้างบางทีก็กินแล้วแต่ที่เลยก็คือเดินไปเรื่อยๆแบบมีคนถามเรื่องนี้มาเยอะมากๆนะคะ
จัดการเวลายังไงครับ
เพราะว่าอาจจะเห็นว่าเกรซมีทั้งแบบการแบบทำละครเวทีทำงานที่บ้าน แล้วก็การบ้านการงานนู่นนี่เยอะมาก แล้วก็บินบ่อยนะคะ ไปเที่ยวบ่อย คือถามว่าเกรซเป็นคนจัดการเวลาเก่งขนาดนั้นไหมอะแบบก่อนหน้านี้คือเป็นคนที่แบบเละมากๆ แล้วก็เหมือนพอเราโตขึ้นใช่ไหมมันก็ค่อยๆแบบจัดการระเบียบตัวเอง จัดการเวลาชีวิตแบบจนเป็น routine ได้อะค่ะก็ เกรซอะจะแยกเวลาพักผ่อนกับเวลาที่ทำงาน เวลาไปโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบซ้อมใช้เวลาตรงนั้นอะซ้อมเรียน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 ทำงานตรงนั้น แล้วพอกลับบ้านปุ๊บอะเกรซก็จะเอาช่วงเวลาที่แบบตลอดทางกลับบ้านจนถึงกินข้าวอาบน้ำอะเป็นเวลาพัก แล้วพอกินข้าวอาบน้ำเสร็จจัดการตัวเองเสร็จใช่ไหมคะ ถ้ามีการบ้านอะหลังจากนั้นอะก็จะนั่งทำการบ้านต่อ แล้วก็ถ้าวันไหนว่างก็จะพักเลยอะไร ส่วนเรื่องดูแลตัวเองมีคนถามมาเหมือนกัน เวลาที่แบบคือเกรซอะเป็นคนที่แบบใช้เวลาแบบอยู่ในห้องแต่งตัวนานมากจริงๆกินข้าวเสร็จแล้วเกรซจะใช้เวลาหลังจากนั้นประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมงกับการแบบ
ล้างหน้าทาครีมอาบน้ำสระผม
เองก็จะใช้เวลาช่วงนั้นเป็นเวลาดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็จะแบบกินวิตามินอะไรอย่างงี้เพิ่ม แล้วก็จะพยายามนอนเยอะๆ แต่ว่าถึงแม้ว่ามันจะทำไม่ค่อยได้ก็ตาม <laughs> สำหรับคำถามนะคะ วันนี้ก็จะประมาณเท่านี้ละกัน ก็คือเป็นคำถามที่เกรซรวบรวมมาจากใน ไอ จี ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปอะไรอย่างนี้อีกเรื่อยๆนะคะ ใครมีคำถามก็คือพิมพ์มาถามได้เลยเนาะ เกรซก็จะลงไว้เป็นช่วงๆเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ ส่วนใครที่แบบว่ามันจะมีคนแบบบอกว่าเจอเกรซแต่ว่าไม่กล้าทักบ่อยมาก ก็คือจะบอกว่าทักได้นะคะ แล้วก็มาทำความรู้จักกันได้ เกรซก็อยากรู้จักทุกคนเหมือนกัน ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย